ครับวันนี้เราจะมาดูการประกอบเครื่องขยายเสียง ของ นักศึกษา กันดูนะครับว่าประกอบใหม่ๆแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับการวายสายการวายอะไร แต่เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าจะลองเปิดใช้งานดูว่าจะเป็นยังไงจะดังไหม เสียงจะเป็นยังไงครับพร้อมนะครับเสียบปลั๊กได้เลยครับ นี่คือเจ้าของของเครื่องขยายเสียงเครื่องนี้นะครับ อันนี้จะเปิดสวิตช์นะครับสวิตช์ด้านหน้า เปิดดูครับ อ้าวเป็นยังไงครับ
ควันขึ้นแล้ว
ค วันขึ้นเลยเหรอ
ควันขึ้นเลยครับ
โอ้โหอย่างนี้แสดงว่าประกอบผิดนะครับ ใช้งานไม่ได้ครับ โอ้โหอันตรายอย่างยิ่งนะครับประกอบเสร็จแล้ว ดูครับคนดูเฉยเลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเล่นคลิปวิดีโออย่างเดียว ไม่สนใจความหายนะของเพื่อนเลย เอาใหม่ครับดูใหม่ครับอีกข้างหนึ่งใช้ได้ไหม เกิดจากสาเหตุอะไรครับเนี่ย น่าจะประกอบผิดนะครับเอาคืนอีกแล้วครับ ไม่นะครับทรานซิสเตอร์ช็อต <coughs> โอ้ย ใครก็ได้เอาน้ำมาดับหน่อยครับ
เหม็นกลิ่นก็วัวเลย
เรียบร้อยไปแล้วครับ1ชุดนะครับยังเหลืออีกหลายชุดที่จะลองของอยู่ครับเอาท่านใดจะมาลองครับเอามาลอง ดูได้ครับพอครับเอาไปซ่อมต่อนะ